สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ aksononlearn กับครูบิวในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ ซึ่งหน่วยการเรียนรู้แรกนะคะ จะเป็นหน่วยการเรียนรู้เกี่ยวกับหรมและครน ก่อนอื่นเรามาดูก่อนว่าในเรื่องนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับอะไรกันบ้างนะคะ เรื่องแรกจะเป็นเรื่องของตัวประกอบค่ะ เรื่องที่ 2 จะเป็นจำนวนเฉพาะและตัวประกอบเฉพาะ เรื่องที่ 3 จะเป็นการแยกตัวประกอบ เรื่องที่ 4 จะเป็นตัวหารร่วมมากหรือว่าหรมนะคะ เรื่องที่ 5 จะเป็นตัวคูณร่วมน้อยหรือว่าครน และเรื่องสุดท้ายจะเป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับหรมและครนค่ะ ก่อนอื่นนะคะเด็กๆเปิดไปที่หน้าที่ 2 หนังสือเรียนของอจทนะคะ เดี๋ยวเรามาพิจารณาภาพหน้าหน่วยกันก่อนว่า ครูและเด็กนักเรียนทั้ง 3 คนเขาพูดอะไรกันนะคะ เด็กทั้ง 3 คนมีชื่ออะไรกันบ้าง มีชื่อเจนแต่ไม่ใช่เจนนุ่นโบนะคะ เป็นเจนต้นและเจ๋ง ครูบอกว่าเจนต้นและเจ๋งลงเรียนว่ายน้ำซึ่งมีตารางเรียนที่แตกต่างกัน และเริ่มเรียนพร้อมกันในวันที่ 1 ตุลาคม ซึ่งเดือนตุลาคมลงท้ายด้วยคมต้องมี 31 วัน แต่ถ้าลงท้ายด้วยยนจะมี 30 วันนะคะ เจนบอกว่าเจนมีเรียนทุกๆ 2 วัน ต้นมีเรียนทุกๆ 3 วัน และเจ๋งมีเรียนทุกๆ 4 วันนะคะ คำถามเขาถามว่า ระยะเวลา 1 เดือนทั้ง 3 คนจะมีเวลาเรียนพร้อมกันในวันที่เท่าใดบ้าง ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เจนต้นและเจ๋งจะมีเวลาเรียนพร้อมกันในวันที่เท่าไหร่บ้างนะคะ เจนค่ะ เจนค่ะ หนูชื่อเจนมากับต้นและก็มากับเจ๋ง เจนต้นและเจ๋งจะมีเวลาเรียนพร้อมกันในวันที่เท่าไหร่บ้าง เดี๋ยวเราจะกลับมาเฉลยในท้ายหน่วยนะคะว่าคำตอบที่เด็กๆได้นั้นจะถูกต้องหรือไม่นะคะ ต่อไปเด็กๆเปิดไปที่หน้าที่ 3 หนังสือเรียนของอจทนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมพร้อมก่อนเรียนกันก่อนว่า ในเรื่องนี้เราจะต้องทบทวนเกี่ยวกับอะไรกันบ้างค่ะ มาดูที่ข้อที่ 1 เขาบอกว่า หาผลคูณต่อไปนี้ ผลคูณตัวตั้งตัวแรกเป็น 25 ตัวคูณเป็นเลข 2 25 คูณกับ 2 ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ติ๊กตอก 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 เท่ากับ 50 นั่นเองค่ะ ต่อไปตัวตั้งเป็น 25 ตัวคูณเป็นเลข 20 จาก 2 เป็น 20 เพิ่มเลข 0 มา 1 ตัว เพราะฉะนั้นจาก 50 กลายเป็น 500 นั่นเองค่ะ ต่อไปง่ายเลย เราเริ่มเห็นแล้วจาก 50 กลายเป็น 500 ถ้า 25 คูณกับ 200 จาก 500 จะกลายเป็น 5,000 นั่นเอง ต่อไปตัวตั้งเป็น 48 ตัวคูณเป็นเลข 2 48 คูณกับ 2 ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ได้คำตอบกันหรือยังคะ 48 คูณกับ 2 ได้เท่ากับ 96 นั่นเอง ง่ายเลยต่อไปถ้าคูณ 20 กลายเป็น 960 ถ้าคูณ 200 จะกลายเป็น 9,600 นั่นเองค่ะ เดี๋ยวต่อไปเด็กๆก็ลองไปทบทวนกันดูนะคะว่าแต่ละตัวจะได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่บ้างนะคะ แต่ถ้าคิดผิดต้องทำยังไง ต้องทบทวนและหมั่นคิดเยอะๆนะคะ เด็กๆจะได้ทำได้คิดคล่องนะคะ ต่อไปหาผลหารต่อไปนี้ ตัวตั้งตัวแรกเป็น 64 ตัวหารเป็นเลข 4 64 หาร 4 เท่ากับเท่าไหร่นะ ติ๊กตอก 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 ได้คำตอบหรือยังเอ่ย 64 หาร 4 ได้เท่ากับ 16 มีใครผิดกันบ้างไหมแน่ครูรู้นะว่ามีคนแอบทำผิด ถ้าทำผิดต้องทำยังไงนะคะ มันทบทวนให้เยอะๆนะคะ ต่อไป 64 หารกับ 40 64 หาร 40 จากเลข 4 กลายเป็นเลข 40 จะได้เป็น 1.6 เริ่มเห็นความสัมพันธ์อะไรหรือเปล่าเอ่ย ตอนแรกจาก 64 ใช่ไหมคะ 64 หาร 4 เท่ากับ 16 เห็นไหมว่าจาก 4 ตัวนี้นะคะ แล้วเป็นส่วน 40 ตรง 4 เราจะได้เท่ากับ 16 แต่ถ้าเป็นส่วน 40 เราจะได้เป็น 1.6 เพิ่มทศนิยมมากี่ตำแหน่งเอ่ย เพิ่มมา 1 ตำแหน่งนั่นเองค่ะ เอ๊ะแล้วถ้าต่อไปเราเป็นส่วน 400 กันบ้าง จะได้เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งนะ ตรงนี้จาก 0 ตำแหน่ง 1 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นต่อไปจะต้องเป็น 2 ตำแหน่งนะคะ ถูกต้องค่ะ ก็จะได้เป็น 0.16 เราเริ่มเห็นแพทเทิร์นแล้ว อ่ะ ข้อต่อไปเดี๋ยวครูให้เวลาเด็กๆคิดแป๊บนึงนะคะ โอเค ต่อไป 96 หารด้วย 4 96 หารด้วย 4 เท่ากับเท่าไหร่นะ 96 หารด้วย 4 ได้คำตอบเท่ากับ 24 นะแพทเทิร์นเดิมเลยตอนแรกหาร 4 ได้เท่ากับ 24 ต่อไปถ้า 96 หารกับ 40 จากทศนิยมจุด0เป็น 0 ตำแหน่งต่อไปจะกลายเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งจาก 24 ก็จะเป็น 2.4 นั่นเองค่ะ ต่อไป 1 ตำแหน่งแล้ว หาร 400 จะต้องเพิ่มเป็น 2 ตำแหน่งก็จะได้เป็น 0.24 ค่ะ ข้อต่อไปเด็กๆก็ไปลองคิดกันดูนะคะว่าจะได้เท่ากันหรือเปล่าเอ่ย เห็นไหมว่าจากส่วน 4 เพิ่มมาเป็นส่วน 40 จากทศนิยมจุด0ตรงนี้เราจะได้เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง 1 ตำแหน่งนะคะ ถ้าเป็นส่วน 400 ก็จะเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง แบบนี้นะคะ จากที่เราได้ทบทวนไปเมื่อกี้แล้วนะคะเราก็จะได้ข้อสรุปว่าผลคูณคือผลลัพธ์ที่ได้จากการคำนวณเพิ่มหรือลดนะ เพิ่มจากจำนวนเดิมนะคะ ส่วนผลหารก็จะเป็นผลลัพธ์จากการลบหรือว่าการแบ่งจำนวนที่เท่าเท่ากันนั่นเองค่ะ ต่อไปครูมีเลข 18 แล้วก็จะมีเลข 1 ถึงเลข 18 จำนวนที่อยู่ในวงกลมสีแดงนะคะมีความสัมพันธ์อย่างไรกับ 18 นักเรียนคิดว่ามีความสัมพันธ์อย่างไร ครูใบ้ให้ว่าเกี่ยวกับเรื่องที่เราทบทวนไปเมื่อกี้ ติ๊กตอกติ๊กตอกเมื่อกี้เราทบทวนเกี่ยวกับการคูณและการหาร 1 2 3 6 9 และ 18 มีความสัมพันธ์อย่างไรกับเลข 18 เอ่ย ไม่ใช่จำนวนคู่จำนวนคี่นะคะเพราะว่ามันปนกันอยู่ใช่ไหม เมื่อกี้ได้ยินเสียงแว่วๆมาอะไรนะ ถูกต้องนะคะเป็นจำนวนที่หาร 18 ลงตัว ซึ่งเราจะเรียกว่าเป็นตัวประกอบของ 18 นั่นเองค่ะมีอะไรบ้างนะตัวประกอบของ 18 จะมี 1 2 3 6 9 และ 18 ค่ะ ต่อไปครูมีเลข 20 ครูถามว่าจำนวนใดบ้างที่หาร 20 ลงตัว1ถึง20 มีจำนวนไหนบ้างที่หาร 20 ลงตัว ติ๊กตอกติ๊กตอก มีอะไรบ้างเอ่ยแน่นอนว่าตัวแรกจะต้องมีเลข 1 นั่นเอง2หาร 20 ลงตัวหรือเปล่านะ2หาร 20 ลงตัวไหมคะ2ลงตัว3ลงตัวไหมไม่ลงตัว4ลงตัวเพราะว่า20หาร4ได้เท่ากับ5เพราะฉะนั้น5หาร20ลงตัวไหมคะ ลงตัวเพราะว่า5หาร20ได้4นะคะ มีเลขอะไรอีกหมดหรือยังคะ ยังไม่หมด มีเลขอะไรอีกนะมีเลข10ถูกต้องนะคะ และเลขสุดท้าย จะต้องมีอะไร ต้องมี20หรือว่าตัวมันเองนั่นเองค่ะซึ่งเราจะเรียก1 2 4 5 10และ20ว่าเป็นอะไรของ20เอ่ย เมื่อกี้ครูสอนไปเมื่อกี้ เป็นตัวประกอบของ20นั่นเองค่ะเก่งมากเลย ต่อไปนะคะครูมีบัตรตัวเลข0ถึง9 0ถึง9มีทั้งหมดกี่บัตรเอ่ย มีทั้งหมด10บัตรนะคะ เดี๋ยวครูจะให้เด็กๆเล่นเกมกับครูว่ามีจำนวนใดบ้างที่หารจำนวนที่ครูจับขึ้นมานะคะ มีจำนวนใดบ้างที่หาร15ลงตัวเมื่อกี้เราลองหาจำนวนที่หาร20ลงตัวไปแล้ว จำนวนที่หาร15ลงตัวมีอะไรบ้าง ติ๊กตอกติ๊กตอก ได้ครบหรือยังเอ่ยแน่นอนว่าตัวเลขตัวแรกจะต้องมีเลขอะไรคะ จะต้องมีเลข1เสมอนะคะ ต่อไปจะต้องมีเลข3 5ครบหรือยังเอ่ยตัวที่หาร15ลงตัวแน่นอนว่าจะต้องมีตัวมันเองหรือว่า15ซึ่งเราจะเรียก1 3 5และ15ว่าเป็นอะไรของ15คะ เป็นตัวประกอบของ15นั่นเอง ต่อไป93จำนวนใดบ้างที่หาร93ลงตัว มีเลข1แน่นอนต้องมีเลข1หมดหรือยังคะ มีเลข1มีเลขอะไรอีกมี9มี3แน่นอนว่าต้องเป็นเลข3 93หาร3 93หาร3ได้เท่ากับ31เพราะฉะนั้น31จะเป็นตัวที่หาร93ลงตัวไหมเอ่ย ลงตัวค่ะและตัวสุดท้ายแน่นอนว่าต้องมีตัวมันเองหรือว่า93นะคะ จำนวนต่อไป49อันนี้ง่ายมากเลย มีเลขน้อยมากที่คูณกันแล้วได้49แน่นอนว่าต้องมีเลข1อะไรเอ่ยคูณกันได้49 ถูกต้องนะคะ7คูณ7ได้49เพราะฉะนั้น7จะเป็นจำนวนที่หาร49ลงตัว และตัวมันเองก็คือ49เก่งมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นตัวอื่นเด็กๆต้องหาได้แล้วนะว่าตัวที่หารลงตัวมีอะไรกันบ้างค่ะ จากที่เด็กๆได้ทำกิจกรรมที่ครูให้ทำเมื่อกี้หรือว่าเล่นเกมไปเราจะได้ว่าจำนวนนับที่หารจำนวนนับนั้นลงตัวเราจะเรียกว่าอะไรเอ่ย เรียกว่าตัวประกอบของจำนวนนับนั้นๆนะคะซึ่งตัวประกอบของแต่ละจำนวนนับสามารถมีได้มากกว่า1ตัวนั่นเองค่ะ ต่อไปเขาถามว่าจำนวนใดต่อไปนี้ที่มี3หารลงตัว ติ๊กตอกติ๊กตอกจำนวนไหนบ้างนะเขามี15 23 42 69 78 86และ93เอ๊ะจำนวนไหนบ้างที่3หารลงตัว มาช่วยพี่นกฮูกหาคำตอบกันดีกว่า15 3หาร15ลงตัวไหมคะ3หาร15ลงตัว3หาร23ลงตัวไหมเอ่ย ไม่ลงตัวนะคะ3หาร42ลงตัว69ลงตัว เอ๊ะ78ลงตัวไหมนะ78ลงตัว86ลงตัวไหมคะ ไม่ลงตัวและ93ลงตัว ซึ่งเราจะเรียกว่า3เป็นอะไรของจำนวนเหล่านี้คะที่หารลงตัว เรียกว่าอะไรนะเมื่อกี้ครูเพิ่งสอนไป เรียกว่าตัวประกอบของ15 42 69 78และ93นั่นเองค่ะ เก่งมากเลย ต่อไปเรามาพิจารณาสถานการณ์เจนอีกแล้วมีเจนมาอีกแล้ว เจนมีถ้วย6ใบวางเรียงกันในลักษณะต่างๆดังนี้ เขาบอกว่า เรียง1แถวตามแนวนอนจะได้แถวละ6ใบก็คือ6หาร1เท่ากับ6ใบนั่นเองค่ะ ต่อไปถ้าเรียง6แถวตามแนวตั้งตรงนี้นะคะเป็นแนวตั้ง เรียง6แถวตามแนวตั้ง จะได้แถวละ1ใบก็คือ6หาร6เท่ากับ1นั่นเองค่ะหรือว่าเราก็จะได้ว่า6คูณ1เท่ากับ6ต่อไป เรียง2แถวตามแนวนอน2แถวตามแนวนอนตามแนวนี้นะคะ 6 หาร 2 เท่ากับ 3 นะคะ ก็จะได้ 3 ใบ ต่อไปเรียง 3 แถวตามแนวตั้ง อันนี้คือแนวตั้ง จะได้แถวละ 2 ใบก็คือ 6 หาร 3 แถวจะได้ 2 นะคะ หรือว่า 3 คูณ 2 เท่ากับ 6 นะจากสถานการณ์ของเจนต่อไป จากสถานการณ์ของเจนเมื่อกี้ เราจะได้ว่า 1 2 3 และ 6 สามารถหาร 6 ได้ลงตัว ถ้าหารลงตัวเราจะเรียกว่าอะไรนะ เรียกว่าตัวประกอบของ 6 นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวประกอบของ 6 มีอะไรบ้าง มี 1 2 3 และ 6 นั่นเองค่ะ เก่งมากเลย ต่อไปพิจารณา 7 เป็นตัวประกอบของ 35 และ 36 หรือไม่นะคะ ถ้า 35 เป็นตัวตั้ง 7 หาร 35 มีเศษเท่ากับเท่าไหร่ มีเศษเท่ากับ 0 ถ้าเศษเท่ากับ 0 หารลงตัวไหมคะ ลงตัว แต่ถ้า 36 เป็นตัวตั้งบ้าง ตรงนี้นะคะ 36 เป็นตัวตั้ง 7 เป็นตัวหาร มีเศษเท่ากับ 1 เท่ากับ 1 แสดงว่าลงตัวไหมคะ ไม่ลงตัวนะคะ เราก็จะได้ว่า 7 เป็นตัวประกอบของ 35 หรือเปล่าเอ่ย ถ้าลงตัวก็เป็นตัวประกอบของ 35 แต่ไม่เป็นตัวประกอบของ 36 นะคะ ต่อไปเรามาหาตัวประกอบทุกตัวของ 6 กันค่ะ 6 หาร 1 เท่ากับ 6 แสดงว่าหารลงตัวไหมคะ ลงตัวเหมือนเมื่อกี้เลย เอ๊ะ คุ้นๆไหม 6 หาร 2 เท่ากับ 3 มีเศษเท่ากับ 0 เพราะฉะนั้นลงตัว 6 หาร 3 เท่ากับ 2 ลงตัวเช่นกัน 6 หาร 4 เท่ากับ 1 แต่ว่ามีเศษอยู่ 2 6 หาร 5 เท่ากับ 1 มีเศษอยู่ 1 6 หาร 6 เท่ากับ 1 มีเศษอยู่ 0 เอ๊ะ ตัวที่มีเศษแสดงว่าหารลงตัวไหมคะ ไม่ลงตัว เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าตัวไหนบ้างที่เป็นตัวประกอบของ 6 ก็คือมี 1 2 3 และ 6 นั่นเอง เหมือนเมื่อกี้เลย ค่ะ จากที่ครูสอนไปเมื่อกี้เนาะ เราก็จะได้ว่าจำนวนนับทุกตัวจะต้องมีเลขอะไรเป็นตัวประกอบเสมอ จะต้องมีเลข 1 และตัวมันเองหรือว่าจำนวนนับนั้นๆเป็นตัวประกอบเสมอนะคะ น่ะ เราเรียนมาสักพักแล้วเด็กๆสามารถตอบคำถามครูได้หรือยังว่าตัวประกอบคืออะไร ตัวประกอบคืออะไรนะ ตัวประกอบก็คือจำนวนที่นำมาหารจำนวนนับนั้นแล้วลงตัวนั่นเองค่ะ ถ้าไม่ลงตัวเราเรียกว่าตัวประกอบหรือเปล่าเอ่ย ถ้าไม่ลงตัวเราเรียกว่าไม่เป็นตัวประกอบของจำนวนนับนั้นๆนะคะ ซึ่งการหาตัวประกอบเราสามารถทำได้กี่วิธีเอ่ย 2 วิธีนะคะ โดยอาศัยการอะไรที่เราทบทวนไปตั้งแต่แรกเลย การคูณและก็การหารนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ฝากเด็กๆไปทำแบบฝึกหัดทบทวนนะคะ ในหนังสือของอจท.หน้าที่ 6 ตอบคำถามต่อไปนี้ แล้วก็หาตัวประกอบทุกตัวของจำนวนต่อไปนี้นะคะ ซึ่งถ้าอยากเก่งๆก็ต้องทำกิจกรรมฝึกทักษะค่ะ แล้วก็อย่าลืมไปทำต่อในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ของอจท.ของเราด้วยนะคะ คณิตศาสตร์เป็นเรื่องไม่ยาก คณิตศาสตร์เป็นเรื่องใกล้ตัวนะคะ ต่อไปคลิปต่อไปเราจะมาพบกับเรื่องอะไรนั้น มาติดตามชมกันต่อนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education